อีกอึดใจเดียวค่ะสำหรับแฟนบอลที่ตั้งตารอคอยกับศึกแดงเดือดที่จะกำลังเกิดขึ้นที่เมืองไทยในค่ำคืนของวันนี้ค่ะ สิบสอง กรกฎาคม ระหว่างการฟาดแข้งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน ซึ่งบรรยากาศการเตรียมตัวฝึกซ้อมของนักเตะในช่วงค่ำคืนวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ก็มีแฟนบอลจำนวนมากเข้าไปให้กำลังใจ พร้อมส่งเสียงเชียร์กันอย่างเนืองแน่นค่ะเช่นเดียวกับสาวดิวนะคะ อริสราที่อุ้มท้องลูกชาย พร้อมควงสามีเซบาสเตียน ลี มาส่งเสียงเชียร์ แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับนักเตะลิเวอร์พูลติดขอบสนามก่อนวันแข่งจริงด้วยค่ะ โดยว่าที่คุณแม่ป้ายแดงนะคะ ก็ได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า คุณพ่อคุณแม่ขอพักเบรกโฆษณามาชมลิเวอร์พูลซ้อมเบาๆก่อนวันจริงนะจ๊ะ มาที่ด้านพระเอกมาดเข้มอย่างหนุ่มเกรทวรินทร์ค่ะ ก็ถึงกับเก็บทรงไม่อยู่เลย เพราะได้เจอกับ สาม นักเตะตัวท็อปจากทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยเจ้าตัวนะคะก็ได้โพสต์รูปยิ้มแก้มปีที่ถ่ายกับ สาม นักเตะ พร้อมระบุข้อความว่า ขออนุญาตไม่เก็บอาการครับ แฮชแท็ก ฉัน complete แฮชแท็ก ฉันเข้าใจหัวอก เช่นเดียวกับทางคุณป้องณวัฒน์นะคะ ก็ได้โพสต์ภาพคู่กับนักเตะจากทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยูไนเต็ดเช่นเดียวกันค่ะ นี่เลยเป็นภาพนี้นะคะ พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า พอล ป็อกบา ราฟาเอล วาราน อองโตนี่ มาซิยาน Big Thanks ท่ามกลางความยินดีจากเหล่าแฟนๆ และถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดสุดพิเศษสำหรับปีนี้ของหนุ่มป้องเลยก็ว่าได้ค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ